สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟแก่งคอยนะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไป เที่ยวเวียงจันทร์กัน ไปกัน การผจญภัยของพวกเรากำลังเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบห้าครับ ตอนนี้รถไฟด่วนเที่ยวอะไรเขาเรียกไปเป็นเที่ยวหรือเปล่า เที่ยวยี่ห้าอ่า เที่ยวยี่ห้ามาถึงแล้ว วันนี้เราไปตู้นอนกัน ไปถึงพรุ่งนี้ก็หกโมงเช้า ไปเร็ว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 
ขบวนนี้หรือเปล่าครับ
บอกเลยว่าวันนี้ทุกคนตื่นเต้นมากครับเพราะจะเป็นการนั่งรถไฟนอนครั้งแรกของพวกเรา โดยวันนี้เราเลือกตู้นอนรวมนะครับ และเลือกชั้นล่างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน และเด็กๆก็สามารถนอนรวมกับผู้ปกครองได้ บนรถไฟก็มีห้องน้ำให้ใช้อย่างสะดวกสบายนะครับ การเลือกที่นั่งนะครับ แนะนำว่า ให้เลือกที่นั่งที่ห่างจากห้องน้ำสักนิดนึง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ ที่นอนก็ถูกเปลี่ยนเป็นที่นั่งตามปกติ และเราก็กำลังจะเข้าใกล้สถานีหนองคาย พอถึงสถานีหนองคาย เราก็นั่งรถสามล้อต่อไปยังตมฝั่งประเทศไทย ขอเก็บสภาพก่อนนะ ต่อไปเราก็จะนั่งรถบัสนะครับ เพื่อข้ามไปฝั่งลาว ค่าโดยสารก็ประมาณคนละสามสิบบาท เด็กฟรี ตอนนี้เราก็มาถึงด่านตมฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวเราไปกรอกเอกสารกัน หลังจากผ่านตม ด่านคนเข้าเมืองกรอกเอกสารเสร็จแล้ว เราก็มาแลกเงินแล้วก็ ซื้อซิมนะครับ ตอนนี้เรานั่งรถสองแถวกำลังจะเข้าเวียงจันทน์ตอนนี้ ผู้ใหญ่สองเด็กสองทิปสองร้อยโอเค ขี้เกียจนั่งรอรถบัส ไป และเราก็มาถึงเวียงจันทร์ ตอนนี้ก็ แปดโมงห้าสิบห้านาที เรามาถึงที่พักแล้วก็เอ่อเอาของไปฝากแล้วก็มาที่หลังโรงแรมมาหากินอาหารกัน ของผมเป็นเฝอใช่ไหม อันนี้เป็นข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้นแบบนี้เหรอ
เส้นเหมือนก๋วยจั๊บ
อ๋อเหมือนก๋วยจั๊บยวน ที่แรกที่เรา แวะมาเดินเล่นนะครับ เป็นวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายใน ที่นี่ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งของเวียงจันทร์ ตอนนี้เราเข้ามาดูบรรยากาศภายในนะครับ เก็บภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อย สถานีต่อไปหอพระแก้วครับ หอพระแก้วนะครับก็อยู่เยื้องๆกับ วัดศรีสะเกษเดินข้ามถนนมาก็เจอเลย ที่นี่ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตก่อนจะถูกอัญเชิญมาประเทศไทย จากหอพระแก้วเดี๋ยวเราไป พระธาตุหลวงเดี๋ยวเรานั่งรถสามล้อไปว่าจากนี่ไปก็ประมาณสี่กิโลกว่าๆ ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พระธาตุหลวงนะโอ้โหที่นี่แบบกว้างใหญ่มากเลย เป็นวัดที่แบบโอ้โหพื้นที่ ใหญ่มาก โอ้โห สีทองเหลืองอลาม หลังจากเที่ยววัดเสร็จตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงครับเรามาฝากท้องที่เบียร์เฮาส์นะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีทั้งเบียร์สดและเบียร์ในรูปแบบบรรจุขวดและกระป๋อง บอกได้เลยว่าที่นี่เบียร์เยอะมาก บ่ายนี้จัดไปก่อนหนึ่งแก้วเบียร์สดและอีกหนึ่งกระป๋องยาว นี่คือโรงแรมของเรา ลานซาง Princess Hotel เดี๋ยวเข้ามาดูห้องพักเราวันนี้ อยู่ ระหว่างตลาดเช้ากับประตูไซ อยู่ใกล้ๆประตูไซห่างจากประตูไซประมาณ สี่ห้าร้อยเมตร ค่อนข้างใจกลางเมือง โอเคสบายๆครอบครัวเรา สี่คน ตอนนี้เรากำลังเดินไปประตูไซครับจาก ที่พักมา เดินเอาไม่ไกลมากไม่กี่ร้อยเมตร ช่วงหกโมงหกโมงครึ่งนะครับของทุกๆวันนะครับก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับของน้ำพุนะครับก็สวยงามมากครับในยามค่ำคืนก็ผู้คนก็เยอะแยะไปหมดเลย ถัดจากประตูไซเราก็มาที่นี่กันต่อเลย กระทิงคราฟเบียร์มาวันนี้ประเดิมร้านแรก กระทิงครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันไป อันนี้ก็มีเป็น Weizen Belgian Wheat Mayflower Lager Pilsner ไอ พี เอ Stout โอเค เดี๋ยว ล้างปากด้วย Pilsner ก่อนสักแก้ว วันนี้เราก็สั่งอาหารมาสามอย่างนะครับ ส่วนผมก็ชิมเบียร์ไปสามแก้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปที่อื่นกันต่อ วันนี้ร้านที่สอง บาร์บีคิวโดม ว้าว โอ้มีพี่เสือธนพลด้วย หลังจากจบร้านนี้ครับ เราก็จะกลับที่พักและนอนเพื่อไปต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เวียนเทียน Railway Station ตรงนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบนาที เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถไฟไปวังเวียงกัน โอเค ไป ที่นี่เราต้องจองตั๋วรถไฟล่วงหน้านะครับ เฮ้ยเชี่ยเอากระเป๋าพ่อวางก็ได้
น้องมีหนักอะไรอ่ะ
เออก็ลากไป
มีขยะอยู่ในเนี้ย น้องไม่ขยะอยู่ในกระเป๋าตัวตีนอ่ะ เมื่อกี้กระเป๋ามันติดอ่ะกระเป๋ามันติด
โอ้มีอเมซอนด้วย โอ้ยเดี๋ยวไปกินกาแฟกัน โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรานั่งรถไฟความเร็วสูงไปวังเวียงกัน ทุกคนพร้อม ไปไปเลย
ขี่รถไฟกัน
นี่แหละ นี่แหละ ตู้นี่แหละ ตู้สอง สิบห้า A B C D เข้าไปเลย
吸烟，严禁携带蚊车规定，文明。
ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีครับ เราถึงจุดมุ่งหมาย ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีวังเวียงลงรถละ วันนี้เราก็ใช้บริการรถเหมาคันนะครับ แชร์ค่าใช้จ่ายกับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวชาวไทย และเราก็มาถึงที่พักของเรา Riverview Hotel ถึงที่พักก็ชักจะเริ่มคอแห้ง จัดสิครับรออะไร หลังจากนั่งพักผ่อนสักพักและหาข้าวกิน วันนี้เช่ามอเตอร์ไซค์ออกเที่ยวครับ เห็นขยับให้หน่อย ถึงไหม สายถึงไหม ก่อนอื่นก็แวะเติมน้ำมันให้เรียบร้อย ตอนนี้กำลังทำถนน อ๋อ ฟูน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  ซ้าย ซ้ายไปเลย ซ้ายไปเลย ไปเลย ที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ครับ เป็นถ้ำครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆ เดินบันไดขึ้นไปดูถ้ำกัน ก่อนอื่นก็มาชมบรรยากาศด้านล่างกันก่อนครับ
ถ้ำแห่งที่ใหญ่ที่สุด
ก่อนจะเดินขึ้นบันไดเข้าถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับเรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆกันหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
น้ำด้วย น้ำด้วย
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นถ้ำช้างหรือว่าถ้ำจังที่เขาเขียนไว้นะโอเคไปกันเดี๋ยวไปดูว่าเอ่อจะขึ้นไปกี่ก้าวไป
เจ็ดแปดเก้า สองหนูต้องกลับไปนับใหม่ โอ้ยน้องนับเสียงดังหนูไม่มีสมาธิร้อยยี่สิบร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อย
เป็นไงบ้าง เดี๋ยวดูวิวดูวิว
หมดแรงแล้ว
อันนี้มันทริปพักผ่อนหรือทริปเอาชีวิตรอด
ที่เห็นภูเขาฝั่งโน้นเห็นในตัวเมืองนะ
หมดแรงแล้ว
ก็จะเห็นแม่น้ำซอง
ขอข้าวหน่อยหมดแรงแล้ว ข้าวหน่อย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำกันอุ้ยเย็นอะ
ดูสิว่าหินมันย้อยลงมาได้ยังไง
อันนี้มีกากเพชรเยอะมากเลย แล้วเนี่ย
ทางไปเยอะมีทางไปหลายทางนะ ไปตอนนี้ขาลงละเดี๋ยวเราไปบูรกูลเล่นน้ำกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูรกูลสองนะครับจะมาเล่นน้ำกัน ดูสิน้ำใสจริงหรือเปล่า เพราะมันมีสองโซนนะ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งทางนู้นอีกเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราก็น่าจะลงเล่นบริเวณนี้นะครับ บ่อนี้เลย เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้แล้วกัน เรานั่งเล่นกันตรงนี้ตื้นๆ
ว่าว่าหนูไม่เล่น หนูไม่เล่น
มาเซนมาดิ
ไม่เล่นน้ำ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 
เดี๋ยว บอกเลยว่าวันนี้มาถึงแล้วยังไงก็ต้องโดดครับ ที่นี่นะครับน้ำใสและเย็นมาก นี่สิ adventure ของจริงขี่รถตากฝนมาเดี๋ยวใกล้ถึงโรงแรมแล้ว หลังจากถึงโรงแรมครับก็พาเด็กๆเล่นน้ำกันต่อสักพักหนึ่งและก็ถึงเวลาไปหามื้อค่ำกินกัน วันนี้ฝนตกครับ มื้อค่ำมื้อนี้เราไปเดิน Walking Street ไม่ได้วันนี้มาอยู่ที่วังเวียงฟู้ดคอร์ท อ่าดูมาดูเมนูวันนี้ไอ้ยาหมูกระทะ มากินหมูกระทะที่วังเวียงกันครับ ว้าว ดูสิ ว้าว บรรยากาศนะ นี่ก็เป็นห้องพักเรานะครับ The River Hotel ว้าวโลกๆหน่อยนะ อันนี้นี่ครับวิวจริงๆจากหน้าห้องก็ประมาณนี้เลย เอาเก็บภาพสักหน่อยเดี๋ยวเขาว่าเรามาไม่ถึง เอาเป็นขนมปังฝรั่งเศสเหรอ เอาของย่างๆนี่มีข้าวเหนียวด้วยนี่อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่ากินง่ายๆ เอาไม่เปื้อนหรอก หลังจากนั้นเราก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปหาดูวิวสวยๆกันต่อ ก่อนกลับก็เล่นน้ำกันอีกสักหน่อย กลับแล้ว bye bye วังเวียงเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานีรถไฟความเร็วสูงเจอกันคืนนี้โรงเบียร์ที่เวียงจันทน์
ไข่มุก
ไข่มุกหุย
หนูกดไม่เห็นเป็นอ่ะ
นี่คือห้องพักคืนที่สามของเรา อ้าวไฟดับซะงั้น คืนนี้กลับมานอนเวียงจันทน์อีกหนึ่งคืน วันนี้พุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับ เรากลับมาที่เวียงจันทน์อีกครั้ง ตอนนี้ก็เอ่อห้าโมงห้าสิบนาทีตอนนี้เรามาเดินถนนคนเดินตลาดสีหอมมาหาของกินกัน ตลาดนัดของกิน เยอะมาก อาหารที่นี่ก็จะมีคล้ายๆบ้านเรานะครับรสชาติก็พอๆกัน นี่เปิดยังครับ
เปิดเลยจ้า มัดหนึ่งสามหมื่นห้าพันกีบมีสิบไม้เด้อเอาเผ็ดกลางเผ็ดน้อย
เอาเผ็ดกลางครับ อันนี้ หมาล่าพ่นไฟ
จ้า
หมาล่าไฟลุก
มาลาไฟลุก
หมาล่าไฟลุก
ไฟไปมาได้เนาะ เนี่ยที่หาย
หมาล่าไฟลุก ไฟไม่ลุกไม่คิดตังค์
โอ้โหยังไง ขอบใจเด้อ
<laughs>
อืมโอ้ยลูกบอก
ใช่ครับ
สบายดี
สบายดี สบายดี
สวัสดี
ใส่เลยใส่เลยจะไป ไปขอบคุณครับ
ขอบใจหลายเด้อ บ๊ายบาย
อ้าว วันนี้อดเลย อดเลย ไข่ห่อข้าว ข้าวห่อไข่ ตอนนี้เราก็มานั่งกินที่ตรงนี้นะครับ ตลาดสีหอม ข้างๆ ข้างๆตลาดก็จะมีเป็นโซนประมาณนี้ เปิดเพลงด้วย สไตล์ครอบครัวเราครอบครัวเราก็ประมาณนี้ครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ สบายๆ ชิวๆ เข้าถึงชีวิตผู้คนการเป็นอยู่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เลอปฏิโทนะครับ ไม่รู้เรียกว่าไง เลอปฏิโท ดู โอ้โห อันนี้มีถัง ถังหมักไม่รู้ว่าเขาทำตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห อันนี้แบบบ้านๆมากเลย ผมบอกเลยแบบบ้านๆมาก พาไปดูบรรยากาศข้างใน นี่ เขามีเป็นโซน ไม่รู้ว่าด้านหน้าเป็นโซน คาเฟ่หรือเปล่า มีสระน้ำ
มีสัตว์
ตรงนี้ เป็นร้านแบบสไตล์บ้านๆนะครับที่นี่ เหมือนอยู่บ้านเลย เหมือนมากินเบียร์บ้านเพื่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้หลังจากสอบถามน้องๆพนักงานนะตอนนี้ เอ่อเบียร์สดจะมีสองตัวเป็น Paulaner กับ American Lager แต่ว่าจะมีเบียร์กระป๋องที่เพิ่งทำออกมาเป็น ไอ พี เอ ทั้งหมดสามตัว เดี๋ยวเราไปชิมเบียร์กระป๋องทั้งสามตัวกันเลยไป นี่ ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่สามตัวแค่นี้ อันนี้เป็น อ่า New England ไอ พี เอ เป็น Juicy Juicy Juice โอ้ สีเหลืองขุ่นๆมาเลย
คุณคุณ
ดูสี ประมาณนี้
แต่กินเหมือน
ออกเหลืองขุ่นๆ
กินเหมือนส้ม
กลิ่นก็ออก juicy juicy นะ
จุซี่จุซี่
เดี๋ยวลองชิม ตอนนี้กล้อง GoPro แบตหมดครับ ตอนนี้ก็เลยเก็บได้แค่ภาพนิดหน่อย พอให้ได้เห็นบรรยากาศ ไปกันต่อเลย สถานีต่อไปโรงเบียร์ที่ชื่อว่าคอเบียร์ ที่นี่ก็มีเบียร์เยอะอยู่พอสมควรครับ มีถึงเก้าแท็บ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากเลยครับ ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายเลย เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะจบที่ร้านนี้นะครับคอเบียร์ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเราก็ทานอาหารเช้าแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบแปดครับเราข้ามฝั่งมา ทางประเทศไทยละเอาของไปเก็บไว้ที่ สถานีรถไฟตอนนี้เราก็เลยมา เดินชิลต่อหาข้าวกินที่ถนนคนเดินหนองคายเดี๋ยวหาข้าวกินก่อน ตอนนี้ก็เหมือนจะกำลังจัดงานอะไรสักอย่างครับ ที่ตรงนี้ วันนี้เราก็เลยเดินเล่นไปเรื่อยๆครับแวะถ่ายรูปบ้างตามสถานที่ต่างๆเพราะวันนี้เราไม่รีบเร่งมากครับเพราะรถไฟออกทุ่มสี่สิบทริปนี้ก็น่าจะจบที่ร้านนี้นะครับลิขิตคามนะครับหนองคาย ก็เป็นอันจบ ส่งท้ายคลิปแล้วกัน กับการ นั่งรถไฟนอนมาเที่ยวเอ่อเวียงจันทน์วังเวียงแล้วก็ขากลับพอมีเวลาก็ มานั่งจิบเบียร์ชิวๆก่อนกลับบ้านโอเคครับแล้วพบกันที่เขาใหญ่